ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับแนวทางการเข้าช่วยเหลือสหกรณ์โคนมไทยมิลค์นะครับ พวกผมกลุ่ม High นะครับ ผมนายทักษพลกาลเกตครับ
ผมนายทัศพลใหม่เอี่ยมครับ
ผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ไทยมิลค์นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะเข้ามาขายนะครับ ก็คือนมปรุงแต่งชนิดเม็ดนะครับ ขนาดบรรจุ 20 เม็ดต่อซองนะครับ ราคาซองละ 20 บาทนะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่มีขายอยู่แล้วณปัจจุบันนะครับ คือนม UHT พร้อมดื่มนะครับ ขนาด 200 มิลลิลิตรนะครับ 1 ลังมี 36 กล่องนะครับ ราคาลังละ 270 บาท ตกกล่องละ 7.5 บาทครับ
สิ่งที่กลุ่มผมวางแผนจะเข้าไปช่วยเหลือสหกรณ์ครับ 1แนะนำให้มีการลงขายในเพจ Facebook ปัจจุบันเพจของสหกรณ์นั้นมีผู้ติดตามอยู่พอสมควร แต่การลงขายนั้นยังมีน้อยครับ จึงแนะนำในด้านการลงขายอย่างเป็นประจำมีการถ่ายรูปสินค้าและการโปรโมทสินค้า การจัดภาพให้สวยๆนะครับ 2แนะนำในด้านสินค้าการทำให้ลูกค้ามีตัวเลือกในการเลือกซื้อมากขึ้นนะครับ เช่นการเพิ่มรสชาติของ นมหรือการนำนมไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น เช่นไอศกรีมโยเกิร์ตนะครับ 3แนะนำในการพัฒนาเว็บไซต์เนื่องจากเว็บไซต์ในปัจจุบันมีข้อมูลน่าเชื่อถืออยู่แล้ว จึงอยากให้มีช่องทางในการจัดจำหน่ายเพิ่มขึ้นควบคู่ไปกับข้อมูลของเว็บไซต์ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะครับ สิ่งที่กลุ่มผมคิดว่าจะเพิ่มยอดขายของสหกรณ์ได้ 1การเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ 2เพิ่มตัวเลือกของสินค้าให้มากขึ้น เช่น รสชาติของนมรสหวานรสช็อกโกแลต เพิ่มตัว สินค้าแปรรูปจากนมเป็นไอศกรีมหรือโยเกิร์ตนะครับ 3เปลี่ยนรูปแบบของผลิตภัณฑ์ให้มีความทันสมัยและน่าสนใจมากขึ้นครับ 4เพิ่มการจัดโปรโมชั่นและกิจกรรมต่างๆ ให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมนะครับ
ในส่วนของแนวทางการทำตลาดออนไลน์นะครับ1นะครับก็คือการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายนะครับ เช่นการขายผ่านแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ ผ่านเว็บไซต์ หรือว่าผ่านแพลตฟอร์ม Shopee นะครับ2นะครับการจัดโปรโมชั่นของสินค้านะครับ การซื้อ 1 แถม 1 นะครับ การลดราคาสินค้าหรือว่ามีของแถมอื่นๆนะครับ ตามกิจกรรมนะครับ3นะครับการโฆษณาสินค้านะครับ เช่น การยิง ad โฆษณาตามกลุ่มเป้าหมายของลูกค้านะครับ หรือการโฆษณาผ่านแอปพลิเคชันที่นิยมต่างๆนะครับ โดยการนำเสนอข้อดีและข้อแตกต่างของสินค้านะครับ4นะครับการโปรโมทนะครับ เช่นการจ้างรีวิวสินค้านะครับ หรือว่าการช่วยโปรโมทของลูกค้าเองนะครับ เช่นการแชร์ การรีวิว หรือการกดติดตามร้านค้านะครับ ในส่วนนี้ก็อาจจะมีส่วนของโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะครับ สิ่งที่สหกรณ์ต้องการให้ช่วยนะครับ และกลุ่มเราช่วยได้นะครับหนึ่งก็คือช่วยในการขายผ่านสื่อออนไลน์ และการโฆษณาโปรโมทสินค้านะครับ2นะครับการเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ3การจัดกิจกรรมต่างๆ หรือโปรโมชั่นให้ลูกค้าสนใจนะครับ4ก็คือการโฆษณาโดยการจ้างหรือโฆษณาด้วยสื่อออนไลน์ต่างๆ ของสหกรณ์นะครับ หรือโฆษณาผ่านกลุ่มลูกค้าเองนะครับ กลุ่มผมก็นำเสนอประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ